รดน้ำทุเรียนเช้าค่ะ ไหนทุเรียนไหนทุเรียนพลอย ไหนลูกทุเรียน กี่ต้น นี่ห้าปีก็ได้กินแล้วลูก ถ้าปลูกแต่ห้าปีแล้วก็ได้กินแล้วแหละ น้ำน้ำหมดสระแล้วปลูกได้สามสี่ต้นนี่แหละ อันนี้แมงจีนูนมันกินใบ ลำต้นแข็งแรงอะไรแข็งแรงแค่แมงจีนูนกินใบสร้อย ไปดูต้นนู้น เดินไป ดูทุเรียนหลังบ้าน เดินมาเดินมา
ร้อน
ไม่ร้อนไม่ร้อนต้นนี้ไม่ร้อนเดี๋ยวไม่มีร่มเลยเย็นๆเนี่ย เช้าเช้า <coughs> อืมแตกสวยดีดำ เงาวาวเดาดำดี ลำต้นแข็งแรง ที่ที่ได้มาสิบต้นเนาะลำต้นแข็งแรงที่สองต้น เราไม่ได้ไปเลือกเองเนาะเขาส่งมาให้ทางทางนัก ทางอันเนี้ยออนไลน์ วิธีการเลือกต้นนะฮะเนี่ยลำต้นแข็งๆอย่างเงี้ยสีสีอย่างเงี้ยฮะสีสีเทาๆอย่างเงี้ยนะสี สีเปลือกไม้อย่างเงี้ยฮะเลือกลำต้นแข็งแรงมากต้นอย่างเงี้ย ในการเลือกต้นเจาะผมเจาะเลยฮะ <laughs> ซื้อมามวนหนึ่ง สี่ร้อยกว่าบาทแล้วก็มาเจาะอย่างนี้เลยไม่ต้องไปใส่เลย ยังไม่ทำระบบน้ำมัน ต้นนี้สวยอยู่ ติดแล้วล่ะติด ถือว่าติดแหละรากเดินอะไรเดิน ฉี่เหรอ?